สวัสดีครับ วันนี้มีกระปุกมาด้วย เตรียมเหรียญ เอาเหรียญจาก ที่ใช้จ่ายประจำวันหยอดลงไป กระต่ายน้อย มีอยู่น้อยมีอยู่บ้างแล้ว 4 5 6 7 8 เหรียญ เนาะกระต่ายน้อยขึ้นไป8 เหรียญแล้ว นี่วันนี้จะมาแพ็คของ อันนี้เป็นถุงซิป10 คูณ 15ถุงละ1 กิโล มี2ถุงเท่ากับ2 กิโล เบอร์เดียวกัน10 คูณ 15นี่เป็นผ้าทรายม้วน เบอร์220มีทั้งหมด3ม้วน ม้วนหนึ่งความยาว50 เมตร ความกว้าง2 นิ้ว หน้ากว้าง2 นิ้วเบอร์ หน้าทรายเป็นสีแดง ม้วนได้หักงอได้พับได้ เม็ดทรายไม่แตก แล้วก็ม้วนสำหรับ ขัดตามซอกตามมุมได้ เป็นของเยอรมัน ยี่ห้อนี้ Star เก้ เบอร์220อันนี้จะแพ็คของเพื่อส่งให้ลูกค้า พรุ่งนี้ อ่ะม้วนกลับไม่ได้ ใจร้อนเกินไปนี่เรานี่ ใจร้อนก็จะม้วนกลับไปไม่ได้ อันนี้เหมาะสำหรับขัดโลหะ ขัดไม้ก็ได้ ขัดไฟเบอร์ได้ ส่วนอันนี้กล่อง สำหรับแพ็ค ส่วนอันนี้สกอตเทป ม้วนละ39 บาท เราใส่กล่องไปเลย2 โล อันนี้3 ม้วน อันนี้ใบกำกับภาษีส่งให้ลูกค้า เดี๋ยว พับใส่ซองไปด้วยเลย อ้าว ตายแล้วลืมใส่บิลลงไปในกล่อง โอ้โห ต้องมานั่งแกะใหม่ ลืมบิลให้ลูกค้าได้ไงเนี่ย เดี๋ยวแก้ปัญหาไงดี ลืมใส่บิลให้ลูกค้า ต้องเปิดกล่องใส่ไป ใส่บิลลงไปเลย อันน่าลืมได้ไงเนี่ยอันน่า ต้องพันใหม่อีกรอบหนึ่งเลย อันนี้ชื่อลูกค้า มีแมชชีน เรียบร้อยแพ็คหนึ่งกล่อง พรุ่งนี้ไปส่งเคอรี่ วันนี้มีลูกค้าสั่งของมาประมาณ5เจ้า พรุ่งนี้ไปส่ง ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย